สวัสดีครับพี่น้องนะครับสวัสดีตอนเที่ยงครับ เที่ยงนี้พาพี่น้องมาเบิงงัวใหญ่ครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับมีแม่ลูกโคมหนึ่งกับ แม่ทองหนึ่งโตราคาหลักสองครับแม่ทองนะครับมาอยู่กับพ่อทอนครับสวัสดีครับพ่อทอนครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้แบ่งปันแม่พันธุ์เนาะพอเนาะ
ครับผม
โอ้ยอ้วนหลายพี่น้องเอ้ยคันบ่มีลูกนี่ว่ามันงัวหมันเด้ <laughs> เนี่ยลูกสาวเพิ่นครับวัย20 มื้อแบบงามครับพี่น้องลูกสาวเจ้าสกานะครับอยู่บ้านทวีผลตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับมื้อนี้แม่ลูกโคบหนึ่งกับแม่ทองหนึ่งโตครับสาวทองแรกนะครับตัวที่2เดี๋ยวจังเบิ่งกันราคา 20,000 กว่าบาทนะครับก่อนเสไปเบิ่งงัวทองเฮาเบิ่งงัวแม่ลูกก่อนครับผมละออนซ่อนเนื้อหนังพอนะพอ
ครับผม
โอ้ยพอทอนเลี้ยงได้ดีแห้งพี่น้องนะครับงัวกินเก่ง อ่ะเดี๋ยวเบิ่งแม่ลูกก่อนครับพี่น้องนะครับโคมแรกครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ครับแม่มันสูงกันได้พอ
145บวกลบครับ
145ครับลูกสาวเพิ่นไว้20กว่ามือ20 มือครับลูกสาวเจ้าสกาครับพี่น้องแม่อ้วนๆตันๆนะครับลูกจังเบิงนะครับราคานี่เปิดจักบาท
58,000ครับ
58,000ครับพี่น้องนะครับโคมแรก 58,000นะครับ ต่อรองได้เด้อพี่น้อง
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ อ้วนแห้ง นะครับลูกเพิ่นก็ห้อมหลังกำลังมาเนาะพอเนาะ
ครับผม
นี่ครับลูกสาวเพิ่นครับ ว่า20 มือนะครับ เพิ่นบังแดดอาจจะเบิ่งกันนะครับ เป็นลูกสาวของเจ้า มิสเตอร์นะครับ DE ยังก่อนพี่น้องสกาเจ้าสกานะครับ นี่ วันที่เกิดเพิ่นครับวันที่10 ธันวา 66ครับ ประมาณนะครับบวกลบหัววันจริงมันขอดตอนไหนครับมีใบมีหลอด ไว้ประมาณ20 มื้อครับ ออนซ่อนแม่เพิ่นเนาะพอเนาะ
หมดลายแล้ว
สูง 145พอ
ครับผม
ง้อลูกใดครับพอครับ
ว่าลูกแรกครับ
ลูกแรกเลย
ครับผม
นี่ครับ ลูกเพิ่นแบบหนาพี่น้องกำลังหนากำลังหอมหลังกำลังมา นี่ลูกสาวเพิ่นโค่นหางแม่เพิ่น หางเพิ่นสีดำนะครับเพศดำแดงแต่ว่าให้ลูกเครื่องดำเนาะพอเนาะ
ครับผม
นมสีเต่านมดีดีครับ แม่ตัวใหญ่ หนาเงา นะครับค่าทุกค่าถอนประกันให้เนาะพอเนาะ
ครับผม
10 หมื่นบ่
ครับผม
นี่ครับแม่เพิ่นจมูกบ่สิกบ่แหวงครับใบหูบ่สิกบ่แหวง ลูกแรกครับหวานจับจุหมองนังครับหนังหนาดี ปาดโผด <laughs> อ้วน อ่ะเรียกว่าเท่าปกติครับ คันว่ามีลูกนี่ว่ามันง่วมัน <laughs> เนาะพอมัน 100% ใช่ไหมวะ
ครับ สมง่ายมาสมทีเดียวพี่ก็ได้
โอ้ ลูกเพิ่นปาดหลังกำลังมาตัวละพอ
หลังกำลังมา
แม่เพิ่นอ้วนนี่ครับลูกเพิ่นก็ต้องอ้วนแล้วลูกสาวเจ้าสกาครับพี่น้องเป็นบรามันลูกผสมครับ จมูกดำนะครับพี่น้องหนังหนาน้ำรางสวยเล็บกระเท่างามนะครับเป็นเครื่องดำมันพอ
เครื่องนำครับลูกเพื่อน
ลูกเครื่องดำนะครับ ขั้นแม่อ้วนจังสิพี่น้องเอ้ยลูกจังหน่อยนี่บายอ้วนด้วยกัน นะครับผู้ใดมักงัวสไตล์อ้วนๆครับ เพิ่นอาจสิส้มส้นห่มแม่เพิ่นเด้อเพิ่นห่อนพี่น้องอากาศเที่ยงๆครับ 58,000ต่อรองได้ครับต่อรองได้ ประกันค่าทุกค่าถอนนะครับ ออกลูกมาเดี๋ยวบ่ยุบเลยนะพอ
โมยุบครับ
อ่ะลูกสาวเพิ่นครับไป20กว่ามือ นะครับ หนังหนาดีนะครับโค้งสร้างไงลูกสาวเจ้าสกาครับเพศดำพ่วงหางดำอ้วนๆไป
แดดโฮบสดหม
สนห่มแล้วบัดนี้ นี่แม่เพิ่น โอ้ยอ่อนซ่อนเนื้อหนังพอเลย สูง 140ออกลูกมาบ่ยุบเลยพี่น้องปูนว่ามันจิบโป
ไทยครับขอโทษไทย
อ่ะ58,000ครับ เอาเป็นแม่พันธุ์ครับพี่น้อง งัวลูกแรกกันบ่พอ
ครับผม
เอา
นอนแล้วนอนแล้ว
นอนตัวบัดนี้ เดี๋ยวที่ไล่ลูกเพิ่นลูกนะครับเอิกใหญ่ๆพี่น้อง นี่ครับ โคมแหลกมากถึกใจโทรมากครับส่งฟรี150ไปโลเลย
ครับผม
นะพอ
ครับ
เอานะครับ เอาลูกเพิ่นลูกแล้วครับพี่น้องนี่ครับ นี่ลูกสาวเพิ่น หลังกำลังเป็นหอมครับอ้วนด้วยกัน นะครับเป็นกำลังเป็นสี่เหลี่ยมพี่น้องว่า20 หมื่นนะพอเนาะ
ครับ
ถ้า2-3 เดือนพี่น้องมาเบิ้งครับมันหมู น้ำนมแม่ก็ดีครับนมสีเต่าว่ามีติงครับค่าโทกทอนประกันใน10 มือครับทั้งแม่ทั้งลูกนะครับโคมนี่58,000นะครับเล็บกระทอปกตินะครับลูกตัวเมียไว้20 มือครับ ประมาณ20กว่ามือลูกสาวเจ้าสกา นะครับเป็นบรามันลูกผสมนะครับนี่น้ำลางงามๆขณะที่ห่อนแดดจังหน่อย นี่ครับแม่เพิ่น ปูอันซ่อนแม่เพิ่นนี่ละพ่อเอ้ย เป็นตะเหลี่ยง <laughs> ลูกก็บ่ขี้ลายได้พอนี่ลูกงามได้นี่
ลูกงามนะ
ยาวอันลาดด้วยกัน หนังหนาครับพี่น้อง หลังนี่มีหอมหลังกันเด้อ นะครับเพราะว่าแม่เพิ่นสมบูรณ์น้ำนมดี อ่ะสนใจโทรมาครับส่งฟรี150 โลครับเป็นโคมแรกแม่ลูกนะครับลูกแม่นะครับลูกแรก ลูกเจ้าสกานะครับ แม่อ้วนๆที่พี่น้องมึงถ่ายติล่ะ อ้วนแห้งครับ ต้องบอกเลย <laughs> ท่านบ่มีลูกว่ามันง่วงมันพี่น้อง ทั้งไงทั้งอ้วนนะครับนี่ลูกสาวเพิ่น อ่ะเบิ่งได้หลายนี่ครับ นี่ลูกเพิ่นบ่ขี้ลายครับพี่น้อง ลูก20กว่าหมื่นครับกำลังมีเนื้อมีหนังเนาะพอเนาะ
ครับ
นะครับเพิ่งคลอดอ่ะต่อไปกลับไปเบิ่งแม่ทองราคาเบาๆครับพ่อครับ
ครับผม
ต่อไปครับมาเบิ่งงัวทองครับเป็นสาวทองแรกเนาะพอเนาะ
ครับผม
นะครับท้ายสูงได้พ่อ
142บวกลบครับ
142ทองยักเดือนแล้วครับพ่อตอนนี้
ท่วงใน5 เดือนครับ
5 เดือนพ่อทอนเปิดจักบาท
เปิดไป29,000ครับ
29,000ครับพี่น้องสาวทองแรกนะครับ สูง142บวกลบครับทอง5 เดือนนะพอเนาะ
ครับผม
ตรวจทองแล้วแมันบ่ครับ
ตรวจเรียบร้อยครับ
ตรวจทองให้แล้วนะครับ29,000ราคานี่ส่งฟรี100 โลนะครับค่าทุกทอนประกันให้10 มือนะครับพอทอนตรวจทองแล้ว เป็นบรามันดุผสมครับพี่น้อง ตัวนี้ผสมโตมาเนาะ
สมตูครับประมาณมา
สมบรามันมากครับ29,000ลำโตยาวอัดหลาดพี่น้องเลย นี่ครับสดพร้อมนะครับเล็บกระเทาปกติดีครับจมูกบ่ฉีกบ่แหวงครับใบหูบ่ฉีกบ่แหวงครับ นี่นิสัยดี มาหูแต่ละ <laughs> เนี่ย
โอ้ครับไม่อะไรงวด
29,000พี่น้อง29,000ห้องซื้อดอกต่อรองได้นะครับขวัญจับจูหมองนั่งทับ บรามันดูผสมเลยพี่น้องเง่าอันหลาดเลย นะครับนี่ สมบามันมากครับเพศดำแดงครับพ่วงหางดำ นมบวมหมดตัวนี้นมสีเต่า
ครับ
สาวทองแหลกอีหลีพี่น้องนมบวมนะ5 เดือน นะครับ5 เดือนยังต่ำอยู่ดอก สนใจกระโทรมากครับเป็นชุดที่2นะครับ ชุดแรกผมโอ้ยยืนจึงพึ่งอยู่มัน โพด <laughs> โคมแหลกกันหนาแห้งแล้ว
หน้าแห้งเป็นแต่เลี้ยงว่า
นะ สนใจกระโทรมากครับพี่น้องชุด2นะครับท้อง5 เดือน นะครับนุ่มกับซีเต่าครับเล็บกระเทาปกติดีครับ ขาทกกระท้อนประกันไห่ครับ10 มือครับส่งฟรี100 โลครับตัวนี้ นะครับแม่สาวท้องแรก นะครับถ่ายทำอยู่บ้าน ทวีผลครับพอหัวปะท่อนนะครับ มักถือใจกระโทรมาเลย นะครับสาวท้องแรกพี่น้องนมงามงาม นะครับเป็นบรามันลูกผสม ประกันทองนะพอเนาะ
ครับ
ว่าประกันทองครับ สมโตสมบามันมาก เบิ่งในลายพี่น้องหูอีดอกงัว นี่ครับ นุ่มกับบวมไปละสาวทองแหลกนี่ครับนุ่มงามๆงัวสาว4-5 เดือน3 เดือนกว่าเนาะ นุ่มก็เริ่มตึงแล้วนะ มาถึงใจโทรมากครับพี่น้อง ตัวที่2มายืนในไทยครับเนี่ย <laughs> 29,000 ลัก2นะครับต่อรองได้ มือนี้ก็ครบแล้วนะครับ2ชุดครับแม่ท้อง1โตแม่ลูก1โคมครับแม่ลูกนี่มากไหลอุ้ยแม่โผดไหล ลูกกำลังอ้วนนะพ่อ
ครับ
เป็นได้เอาไปเป็นแม่พันธุ์เห็นไหมพี่น้อง <laughs> ใหญ่อยู่ได้หุ่นตุ่มแล้ว ลูกเพิ่นกับบักกีไรอะมือนี้ครับครบแล้วนะครับ2ชุดสนใจตัวไหนนะครับโทรมาหาพ่อทอนได้ครับพิกัดอยู่บ้านทวีผลตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับเดี๋ยวอายีไล่ได้พิจา ขึ้นให้นะครับ โทรมาเลยมาต่อกันนะครับต่อรองไหนนะพอเนาะ
ครับผม
พ่อทอนใจดีนะครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็เนี่ยพ่อทอน จุงยางจังหน่อยพอโชว์ทางยางเพิ่นยืนนิ่งไหลไป <laughs> ไป จบแล้วนะครับยางโซ่จังหน่อยครับลูก
ไปลามา
สำหรับคลิปนี้ครับพี่จ้าปทุมราชครับขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับ
มา